ศิลปินขวัญใจมหาชนที่หลายท่านต่างพูดถึงและจดจำเสียงหวานๆของเขาได้เป็นอย่างดีณเวลานี้นะครับ คงจะหนีไม่พ้นเสียงหวานๆของลูกสาวต้นข้าวสุปรียาที่ FC แฟนคลับหลายท่านนะครับต่างรอคอยการแสดงคอนเสิร์ตของลูกสาวต้นข้าวแทบทุกวันนะครับ และถ้าหากวันไหนไม่ได้ฟังเสียงหวานๆของลูกสาวต้นข้าวก็เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนะครับและจะต้องกลับมาฟัง เทปเดิมซ้ำไปซ้ำมา และวันนี้นะครับก็จะมีข่าวดีมาฝากแฟนๆสำหรับคิวงานในการแสดงและแฟนๆทุกท่านก็สามารถเดินทางตามไปให้กำลังใจกันได้เลยนะครับ ในคืนวันที่ 12 พฤศจิกายนน้องต้นข้าวก็จะมีคิวงานการแสดง ที่งานฉลองครบรอบ 37 ปีหจก.วิชัยการเกษตรณสนามโรงเรียนอนุบาลยอดไม้งาม ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งงานดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับ รำวงสาวสุพรรณโชว์และอีก2ศิลปินท่านที่1คุณรุ่งสุริยาและน้องต้นข้าวสุปรียาโดยพ่อแขกได้ระบุว่างานนี้จะเป็นงานปิดนะครับ และจะต้องรอต่อไปว่าจะมีการไลฟ์สดหรือไม่นะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบในครั้งต่อไปต่อมานะครับสำหรับประเด็นที่หลายท่านก็ต่างให้ความสนใจและไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับเพราะสำหรับประเด็นดังกล่าวผมว่าจะต้องขอขอบคุณสื่อข่าวต่างๆที่ทำให้น้องต้นข้าวดังเป็นพลุแตกในเวลานี้นะครับเพราะสื่อข่าวใหญ่ต่างๆหลายช่องนะครับก็ต่างทำข่าวน้องต้นข้าวให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นกว่าเดิมและอีกทั้งวันนี้บทเพลงอาลัยพระพันปีหลวงที่น้องต้นข้าวก็มีส่วนสำคัญในการร่วมถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและบทเพลงนี้จะเสร็จในวันที่ 12 พฤศจิกายนตามที่อาจารย์วิธนวัฒน์เคยได้แจ้งเอาไว้นะครับก็ถือว่าน้องต้นข้าวซึ่งในตอนนี้ใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนซึ่งได้ร่วมงานระดับประเทศหลายงานเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองกาญจนบุรีและต่อมานะครับที่เด่นที่สุดก็คือการรับพระราชทานประกาศนียบัตรผู้สนับสนุนจัดงานซึ่งในโอกาสนี้พลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเองอีกด้วยนะครับ ซึ่งน้องต้นข้าวยังได้ขับร้องเพลงถวายต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ท่านอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติแก่วงตระกูลที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้คือสิ่งที่ยืนยันแล้วว่าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตามที่ถาโถมเข้ามา มันคือพลังที่ขับเคลื่อนและสนับสนุน ให้ดังๆ ยิ่งๆขึ้นไปนะครับ เพราะนี่คือสาวน้อยมหัศจรรย์จากกาญจนบุรีที่จะมาสร้างตำนานให้เป็นที่จดจำที่อายุน้อยที่สุด และจะต้องเป็นที่จดจำของคนไทย ตราบนานเท่านาน เป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าว เก่งที่สุดแล้วนะครับ